วันเสาร์ครับผม <coughs> วันนี้ Pokémonโกเปิดเรียบร้อย เกมที่ทุกคนรอคอยก็ได้เปิดตัวให้เล่นเรียบร้อย วันนี้คนเยอะจัง สายมีคอนเสิร์ตแน่เลยอ่ะ คนเยอะขนาดนี้ เราไปที่ที่ของเราดีกว่า อย่างน้อยสนามบอลตรงนี้ก็ยังโล่งครับ โอเคครับ ก่อนจะฝึก drone กัน <laughs> Pokémonโกตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย ยังไงอะ หันหน้ากด แล้วอะ เดี๋ยวค่อยไปหัดเล่นดีกว่า เราหัดเล่นของของเราก่อน เราจะมาฝึกบินกัน ฝึกในคอมเยอะแล้ว <coughs> ในคอมเนี่ย มันพังไม่ได้เป็นไรไง มันตกก็ไม่เสียหายอะไร แต่วันนี้จะลองเล่นแบบว่าใส่แว่นแล้วลองไม่รู้ว่ามันจะเหมือนในคอมหรือเปล่า เริ่มได้แล้ว เริ่มมันขึ้น มันมือมากวันนี้ ในสนามกีฬาราชมังนี่ Pokémon Stop เต็มเลยนะ เดี๋ยวต้องเดินหาหน่อย ตอนแรกเล่นจับไม่ได้เพราะว่าเปิดโปรแกรมมาแล้วโปรแกรมมันค้างอยู่ ตอนนี้จับได้แล้ว เล่นไปแล้ว ตรงข้างหน้านี้มียิมด้วยนะ มียิมของใครก็ไม่รู้ ในเกม Pokémon นะครับ มันจะมี Pokémon Stop Pokémon Stop ของคนนี้คือ รูปปั้นผู้หญิง กลับเข้าบ้านเรียบร้อยครับ แบตหมดเกลี้ยง เดี๋ยวจะเดินไปดูท้ายซอยว่า มันมีโปเกสต็อปเป็นยังไง จับ monster มันก็จะมีขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นอะไร นี่คือกราฟิกตีชาก็มาหมุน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 คลิกคลิกดู มันก็จะมีของให้ ก็สนุกดีนะ ได้เจอคนในหมู่บ้านเขาเล่นเกมเหมือนกันด้วย <laughs> เขาก็มาถามกันว่าได้อะไรไหม เล่น Pokémon กันใหญ่เลยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปยิมกัน ถึงแล้วเราถึงยิมของเราแล้ว แต่ยิมนี้จะเป็นยิม Pokémon มาวะ เชี่ย ค่ายมวยนี้เป็นยิม Pokémon ด้วยวะ สวัสดีครับเจนุ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนาน เฮ้ยเจนุ้ยรู้ปะเนี่ยว่า ค่ายเจนุ้ยเป็นยิม Pokémon ด้วยนะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ มัน
ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกยิมจริงๆอ่ะจะเป็นยิม เนี่ยแม่งเป็นยิม Pokémon ฝนตก มีแต่คนเล่น Pokémon เจ๋งว่ะ ผมมองว่า Pokémon โกนี่มันดีมากเลยนะ มันทำให้คนออกมา ข้างนอก ออกมาเดินเล่น ออกมาเจอคนนู้นคนนี้ เนี่ยเมื่อกี้ที่เดินผ่านมีคนยืนเล่นอยู่เต็มเลย ก็มีจับ Pokémon กันแล้วก็ มียิม battle ซึ่งยิมส่วนใหญ่อะมันจะชอบเป็น พวกค่ายมวย ที่ออกกำลังกายอะไรพวกนี้หรือว่าสถานที่สำคัญต่างๆวัดหรืออะไรพวกนี้ Pokémon Stop ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ศาลพระภูมิ แล้วก็ รูปปั้น แล้วก็มีอาบอบนวดด้วยที่เป็น Pokémon Stop โพไซดอนเป็นยิมครับ โคตรเจ๋งเลยเฮีย สุดยอดอ่ะ ใครคือผู้ครอบครองยิมนี้วะ <laughs> คือการตลาดเลยนะ เพราะว่า <coughs> มี ของให้เก็บอยู่ข้างในแล้วก็มี monster อยู่ข้างในด้วย อนาคตก็คงจะมีแบบว่าแปะป้ายบอกว่า rare monster in here อะไรเงี้ย rare Pokémon in here อะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งผมว่าน่าจะมีพวก ร้านที่อยากให้ ร้านตัวเองเป็น Pokémon Stop อะไรเงี้ย ผมว่านะ แม่ง บ้าแน่ๆ รวมถึงท่องเที่ยวนะ นี่คือที่เที่ยว คนก็มาได้อะเชื่อจับแป๊บนึง ตอนพิคเนตตรงนี้เป็นยิมครับ โคตร